แน่ใจเหรอครับว่าประวัติศาสตร์เขมรนั้นเริ่มต้นเมื่อ 70 กว่าปีก่อน กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมนะครับช่องนนท์ ลาซิโอนะครับในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่คนไทยหลายๆคนมักจะเข้าใจผิดนะครับคิดว่าประเทศเขมรนั้นนะครับเพิ่งเริ่มต้นมาได้70 กว่าปีนี้เองประวัติศาสตร์ควรจะเริ่มต้นตรงนั้นนะครับหลังจากเป็นเอกราชจากฝรั่งเศสนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากจะบอกท่านผู้ชมตามที่ผมตั้งชื่อคลิปนะครับว่าแน่ใจหรือว่าประวัติศาสตร์เขมรเพิ่งเริ่มต้นเมื่อ70 กว่าปีก่อนนะครับ นะฮะเราจะเริ่มกันเลยนะครับผมก็คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าประวัติศาสตร์เขมรนะครับเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่มต้นตั้งแต่เขมรยังเป็นชนเผ่าอยู่เลยนะครับ นะฮะเขมรเนี่ยนะครับเพราะว่าตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าอพยพมาจากตะวันออกเฉียงใต้ของจีนนะฮะแล้วก็มาลงหลักปักฐานที่ดินแดนสุวรรณภูมิหรือคาบสมุทรอินโดจีนในปัจจุบันนะครับผมจนกระทั่งนะครับลูกสาวของหัวหน้าชนเผ่าเนี่ยชนเผ่าเขมรนะครับ ไปแต่งงานกับพ่อค้าที่ชื่อว่าโกนธัญญะนะครับผมอันนี้มีปรากฏในบันทึกของนักเดินทางชาวจีนนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของตำนานพระทองนางนาคนะครับของเขมรนะฮะครับผมก็คือทั้งสองคนก็แต่งงานกันนะครับจน กระทั่งเนี่ยเรียกง่ายว่าโกธัญญะเนี่ยสามารถสถาปนาตัวเองอ่ะเป็นกษัตริย์ได้แล้วก็ก่อตั้งอาณาจักรฟูนันขึ้นมานะครับผมเรียกง่ายว่าอาณาจักรฟูนันเนี่ยก็มีอำนาจเรืองอำนาจแถบดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่สมัยพระเจ้าโกณฑัญญะเรื่อยมาเลยนะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยปรากฏหลักฐานใน บันทึกเดินทาง ของชาวจีนเนี่ยนะครับผมนะฮะที่เดินทางมาค้าขายนะฮะในดินแดน ฟูนันนะครับผมทีนี้เนี่ยนะครับในฟูนันเนี่ยบางคนหลายคนเนี่ยมักจะเข้าใจว่าฟูนันเนี่ยไม่ใช่เขมรนะเป็นของพวกขอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอย่างที่ผมได้เคยอธิบายไปนะครับผมว่าขอมเนี่ยต้องดูว่าเรากล่าวถึงในบริบทไหนนะครับแต่ในบริบทของอาณาจักรฟูนันเนี่ยขอมหมายถึงเขมรนะครับผมขอมเป็นคำไทยนะฮะไม่ใช่คำภาษาเขมรนะครับเพี้ยนมาจากคำว่ากรอมหรือคำว่ากรอมที่แปลว่าใต้นั่นเองนะครับผมนะฮะในส่วนของฟูนันเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ของอาณาจักรเขมรนะอะไรทำนองเนี้ย ทีเนี้ยนะครับผมมันก็มีหลักฐานบ่งชี้นะครับว่าเป็นของชาวเขมรนะครับเพียงแต่ว่ากษัตริย์เนี่ยมีเชื้อสายอินเดียนะครับแต่อย่างน้อยก็กษัตริย์รุ่นหลังต่อมาเนี่ยเขาก็มีเชื้อสายเขมรนะฮะครับผมแล้วก็ฟูนันเนี่ยนะครับผมถามว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นอาณาจักรของเขมรได้นะครับเพราะว่าจารึกที่ค้นพบใน ในสมัยอาณาจักรฟูนันเจลานะครับผมเป็นตัวอักษรปัลลวะนะฮะแต่ภาษาที่ใช้เนี่ยเป็นภาษาเขมรนะครับผมแล้วก็ในส่วนของมีนักภาษาศาสตร์นะครับเขาเอาคำว่าฟูนันเนี่ยไปเทียบเคียงนะครับว่าได้คำว่าพนมซึ่งพนมเป็นภาษาเขมรนะครับแปลว่าภูเขานะครับเพราะว่าคำว่าฟูนันหรือฟูหนานเนี่ยมันเป็นภาษาจีนนะครับแต่เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยก็ได้มาคำว่าพนมนะฮะซึ่งพนมเนี่ย เป็นภาษาเขมรนั่นเองนะฮะที่เราเคยได้ยินคำว่านครพนมพนมนครอะไรอย่างเงี้ยฟูนันจริงๆมีอีกชื่อหนึ่งก็คืออาณาจักรนครพนมหรือพนมนครนะครับซึ่งทางภาษาไทยของเราเนี่ยก็ไปยืมคำว่านครพนมเนี่ยมาจากภาษาเขมรเนี่ยแหละครับซึ่งหมายถึงว่าอาณาจักรเนี้ยเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยภูเขานั่นเองนะฮะครับผมแล้วทีนี้นะครับพอฟูนันเนี่ยเริ่มเสื่อมอำนาจลงในสมัยพระเจ้ารุทธวรมันนะครับพระเจ้ารุทธวรมันเนี่ยก็หนีไปเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรจำปาอันนี้มีทั้งในเอกสารทางฟูนันแล้วก็เอกสารประวัติศาสตร์ของทางจำปานะครับผมทีนี้เนี่ย ตอนหลังเนี่ยอาณาจักรเจนละเนี่ยขึ้นมามีอำนาจแทนนะครับอันนี้อ้างอิงมาจากเอกสารประวัติศาสตร์ของทางจีนนะครับผมนะฮะซึ่งเจนละเนี่ยนะครับผมตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์เท่าที่ผมสืบค้นมานะฮะครับผมเขาบอกว่า <coughs> สืบเชื้อสายมาจากฤาษีท่านหนึ่งนะครับผมสืบเชื้อสายมาจากฤาษีท่านหนึ่งนะฮะแล้วก็มาตั้งอาณาจักรเจนละขึ้นนะครับแล้วตอนหลังเจนละเนี่ยไปยึดครองฟูนันนะครับผมทีนี้เนี่ยจารึกที่ค้นพบในอาณาจักรเจนละเนี่ยก็เป็นภาษาเขมรนะครับผมนะฮะก็เป็นภาษาเขมรนั่นเองนะฮะทีนี้นี่ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยเจนละเนี่ยมันแตกเป็นสองก๊กกันนะครับคือเจนละบกเจนละน้ำนะครับเขาก็แยกตัวกันออกไปนะครับทีนี้เนี่ยปรากฏว่าตัวของ พระเจ้า ชัยวรมันที่2นะครับเขามารวมแผ่นดินได้นะครับเรื่องราวมันก็จะเป็นมาแบบ จริงๆแต่เดิมเนี่ยนะครับเจลาน้ำเนี่ยเคยตกเป็นเมืองขึ้นของศรีวิชัยด้วยนะครับศรีวิชัยยกทัพมายึดตอนหลังปรากฏว่าพระเจ้าชัยวรมันที่2เนี่ยหนีออกมาจาก ศรีวิชัยนะครับแล้วก็มากลับมาที่เจลาน้ำนะครับผมแล้วก็ประกาศอิสรภาพจากศรีวิชัยนะครับปรากฏว่ากษัตริย์ศรีวิชัยยกทัพมาปุ๊บปรากฏว่า แพ้รบแพ้พระเจ้าชัยวรมันที่2นะครับพอแพ้เสร็จปุ๊บเจ้าชัยวรมันที่2ก็รวมเจลาบกเจลาน้ำเข้าด้วยกันสถาปนา จักรวรรดิเขมรขึ้นหรือที่เรารู้จักกันในนามของอาณาจักรพระนครนั่นเองนะฮะครับผมก็สถาปนาขึ้นแล้วก็ไปยึดอาณาจักรของชาวกุยได้นะครับผมเรียกง่ายว่าพระเจ้าชัยวรมันที่2เนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ได้สมญานามว่าเป็นมหาราชเลยนะครับแล้วก็สถาปนาลัทธิเทวราชาคือกษัตริย์เป็นสมมุติเทพซึ่งไอแนวความคิดแบบนี้นะครับมันตกมาจนถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาของไทยด้วยนะครับผมนะฮะก็เรียกง่ายว่าจักรวรรดิเขมรเนี่ยก็เรียกง่ายว่ามีกษัตริย์ปกครองเรื่อยมานะครับนับมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์กัมโพชนะฮะแล้วก็ มาราชวงศ์มหิธรปุระนะครับที่เรารู้จักกันเช่นพระเจ้าชัยวรมันที่7อย่างเงี้ยนะครับผมพระเจ้าสุริยะวรมันที่2เนี่ยก็ปกครองเรื่อยมาจนกระทั่งโดนปฏิวัติโดยนายแตงหวานนะครับซึ่งเป็นคนเฝ้าสวนนะฮะคือง่ายๆว่าพระเจ้าชัยวรมันที่9เนี่ยโดนนายแตงหวานเนี่ยปฏิวัตินะครับเพียงเพราะว่าเข้าไปในสวนแตงนะฮะแล้วนายแตงหวานเข้าใจคิดว่าเป็นโจรก็เลยซัดหอกเข้าไปเต็มๆเลยนะฮะปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยพวกอำมาตย์ทั้งหลายแหล่ข้าทาสบริพารข้าทาสในสมัยนั้นเขาก็ยกนายแตงหวานเนี่ยขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ของทางอาณาจักรพระนครนะครับผมแล้วราชวงศ์ของพระเจ้าแตงหวานก็คือราชวงศ์ตะซอกปะแอมเนี่ยก็ปกครองเขมรเนี่ยมาตั้งแต่นั้นนะครับเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยนะครับผมบางคนว่ามันมีข้อสันนิษฐานของนักประวัติศาสตร์บางท่านนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายแตงหวานเนี่ยอาจจะเป็นเชื้อสายราชวงศ์ของพระเจ้าพุทธวรมันที่ปกครองอาณาจักรฟูนันมาก่อนหน้านั้นก็ได้เพราะว่านายแตงหวานเนี่ยนะครับผม เขาเป็นลูกชายของ เจ้าชายปทุมนะครับผมเจ้าชายปทุมมะนะครับผมนะซึ่งเจ้าชายปทุมมะเนี่ยเป็นใครฮะเจ้าชายปทุมมะก็คือเชื้อพระวงศ์ที่โดนขวาดต้อนมาในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7เพราะว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยสามารถตีอาณาจักรจำปาและยึดครองเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรพระนครได้นะครับก็เลยขวาดต้อนเชลยมานะครับผมแล้วเป็นเชลยศักดิ์ด้วยพระเจ้าชัยวรมันที่7ก็เลยให้ยอมให้ไปบวชนะครับผมไปบวชนะฮะไปบวชแล้วก็ไปบำเพ็ญพจน์อยู่บนภูเขาอะนะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยปรากฏว่าตัวเองอะไม่รู้ว่าตัวเองมีลูกกับภรรยาของตัวเองนะครับแล้วภรรยาให้กำเนิดลูกมานะครับก็คือนายแตงหวานตามที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปนะครับผมก็อันนี้นะครับเท่าที่ผมสรุปมาคร่าวๆตั้งแต่สมัยอาณาจักรฟูนันเนี่ย มาจนถึงสมัยปัจจุบันนี้นะครับผมประวัติศาสตร์เขมรน่ะไม่ได้เริ่มต้นเมื่อ70กว่าปีก่อนนะครับเริ่มต้นมานานแล้วนะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นชนเผ่าอยู่เลยนะครับผมนะฮะเพราะอย่างตามที่ผมบอกนะครับว่าประวัติศาสตร์จริงๆอ่ะไม่ว่าจะชนชาติไหนก็ตามแม้กระทั่งชนชาติไทยก็ตามเนี่ยนะครับจริงๆควรเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเป็นชนเผ่าเพราะแต่เดิมนะครับสังคมมนุษย์เราเนี่ยอยู่กันเป็นชนเผ่านะฮะจนกระทั่งเนี่ยก่อตั้งเป็นอาณาจักรขึ้นมานะครับก็เป็นอาณาจักรเรื่อยมาจนกระทั่งกลายมาเป็นรัฐชาติในปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องแยกกันก่อนระหว่างรัฐจารีตกับรัฐชาตินะฮะครับผมก็ต้องแยกกันรัฐจารีตเนี่ยมีอาณาเขตไม่แน่นอนนะครับผมประชากรเนี่ยเพิ่มขึ้นลดลงตามพระราชอำนาจของกษัตริย์นะครับรวมไปถึงดินแดนด้วยนะฮะจะเพิ่มขึ้นลดลงหรือหดตัวลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับขึ้นอยู่กับพระราชอำนาจของกษัตริย์นะครับแล้วก็ ในส่วนของรัฐชาติเนี่ยมีประชากรแน่นอนนะครับแล้วก็เรียกง่ายว่ามีดินแดนที่แน่นอนมันจะต่างกันนะฮะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเราต้องแก้ความเข้าใจผิดตรงนี้นะครับว่า ประวัติศาสตร์เขมรเนี่ยมันเริ่มต้นเมื่อ70กว่าปีก่อนจริงๆไม่ใช่นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ตอนยังเป็นชนเผ่าอยู่แล้วจนกระทั่งก่อตั้งอาณาจักรฟูนันขึ้นนะครับผมนะฮะครับผมครับโอเคนะครับเนื้อหาในรายการของเราก็มีเพียงแต่เท่านี้นะครับไว้เราพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ต้องคงต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ